สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญ คือกัลยาณมิตร Somprasong Boonroong กัลยาณมิตรมาณี และกัลยาณมิตรสก๊อต ลอเรนเซน ส่วนพิธีถวายกองบุญแสงสว่าง ประธานกองบุญ คือกัลยาณมิตรมานิต กัลยาณมิตรนุสราพิลึก กัลยาณมิตรทองสาย รัชพงษ์และครอบครัว พร้อมด้วยร้าน Yummy Thai จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช โดยประธานกองบุญ คือกัลยาณมิตรแองเกล่า กัลยาณมิตรเอ็ดดี้ เอลมิโด และครอบครัว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานกองบุญ คือกัลยาณมิตรอุ่นจิต กัลยาณมิตรนรินทร์ รุธิรศิริ และกัลยาณมิตรวิยดา ศรีสมศักดิ์ แสนมี พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ และเมื่อเสร็จการถ่ายทอดสดงานบุญวันอาทิตย์ผ่านโปรแกรม Zoom สาธุชนทุกท่านต่างปลื้มปิติและเบิกบานในบุญครั้งนี้ แม้สถานการณ์โรคระบาดจะเกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างบารมีของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาค่ะ